ร้านผมเนี่ยดังขึ้นมาโดยบังเอิญมากกว่าไม่ได้อยากจะทำให้มันดังหรืออะไรหรอกพอดีเราเองก็ทำ production house ใช่ไหม แล้วก็เพื่อนๆเนี่ย ทำหนังกันทั้งนั้นเลยผู้กำกับหนังท่านเชิดทรงศรี มานพอุดมเดชสถานจิตบางสะพานมา หม่อมน้อยพันเทวนพอะไรพวกนี้ ทำหนังกับพี่มาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย พอตอนเรามาเปิดร้านกาแฟหรือผับอะไรพวกนี้ พวกดาราที่ก็เคยทำมาด้วยกันก็มาให้กำลังใจกันมา ปุ๊อัญชลีอยู่ๆขึ้นไปร้องเพลงนั่งบนบาร์อย่างเงี้ย ตอนนั้นกำลังดังเลยเพลงหนึ่งเดียวคนนี้อะไรเงี้ยนะ ตอนนั้นก็โอ้โหใครๆก็ มานั่งกินข้าวอยู่ๆข้างๆเต็มไปด้วยดาราเต็มร้านเลยอะไรเงี้ยมันก็ ถือว่ามันเป็นการดังโดยบังเอิญมากกว่าผมไม่คิดว่าผมทำดังหรอกมันก็อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ระหว่างเปิดร้านเนี่ย คนที่ดูแลร้านที่ดีที่สุดของผมก็คือภรรยาผม เพราะว่าผมก็ยังทำหนังอยู่ตลอดเวลาจนแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ ทำหนังศรีอยุธยาที่เพิ่งจบไปเมื่อปีที่แล้ว ที่ฉายทางช่องทรูครับเป็น Production Designer แล้วก็ ไม่อยู่เนี่ยภรรยาผมก็ดูแลร้านคนเดียว ก็มีน้องๆคอยมาช่วยดูแลอยู่ที่ร้าน คนก็เยอะขึ้นมาอีก ปรากฏว่าอะไรไหมเขามาลุมจีบ ภรรยาผม แล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ตอนผมอยู่ร้านนะขนาดเพราะว่า มีทหารอยู่คนติดตามนายกมานะ มาทุกวัน มายืนอะไรเงี้ยแล้วก็ สั่งอะไร อยู่ๆไปสะกิดเรียกผู้จัดการผมเขียนจดหมายว่า ถามผู้จัดการผมว่าเจ้าของชื่ออะไรผู้จัดการบอกแป๊ะ แป๊ะนะ ก็เดี๋ยวจดหมายได้ไปให้คุณแป๊ะหน่อยนะ นึกว่าเมียผมเนี่ยชื่อแป๊ะ นะเขาก็เขียนจดหมายคุณแป๊ะสวยจังเลย แล้วปรากฏว่าไอ้เอเนี่ยเป็นผู้จัดการเขาก็เอามาให้ผม ผมก็เปิดดู เฮ้ยคุณแป๊ะ คุณสวยจังเลยหมายความอะไรไอ้เอบอกไอ้นั้นส่งมาให้ผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยเขียนแบบว่าขอบคุณครับก็เลยไปให้เขาก็บอกชี้มาแล้วผมหลังจากนั้นเขาไม่เคยมาที่ร้านอีกเลยตลกเนี่ย อันนั้นก็แก๊กอันหนึ่ง แล้วก็แก๊กต่อมาก็คือ พี่หม่อมเนี่ย หม่อมน้อยเนี่ยพันเทวนพเทวกุลเนี่ยสนิทกันมาแล้วทำละครกันมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วก็ ทำหนังกับแกมาก็หลายเรื่อง ตั้งแต่อุโมงค์ผาเมืองแผลเก่าจันดารา จนศรีอยุธยาเนี่ยทำนานหน่อยเป็นปีเลย หนังเรื่องนี้ก็ได้รางวัลนาฏราชนะครับ ปีที่แล้วเลยไงเนี่ย ผมในฐานะผู้ออกแบบงานสร้าง ได้รางวัลนาฏราชแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ยังทำหนังอยู่กำลังเตรียมทำโปรเจกต์อันหนึ่งก็ ยังไม่รู้จะเป็นยังไงแต่สุขภาพยัง เพิ่งไปผ่าตัดมาก็ ทำให้ต้องหยุดอะไรไปหลายอย่าง brownsugar เนี่ย มีแขก ผู้มีเกียรติที่สุดที่เราเคยรับกันมาเนี่ยนะ เป็นแขกระดับกษัตริย์ ของประเทศ ในยุโรป อย่าเอ่ยชื่อนั่นเลยนะ
บอกประเทศได้ครับพี่
ประเทศเนเธอร์แลนด์ คนหนึ่งกับประเทศสวีเดน ท่านตรงมาจากสนามบินก็ มาที่ร้านเลย ตอนแรกเป็นแขกเชิญ จากเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นแขกเชิญของตอนนั้น ในหลวงร.10เป็นผู้เชิญท่านตอนนั้นท่านเป็นบรมโอรสาธิราชอยู่ แล้วก็ พระองค์ก็เป็นโอรสาธิราช ก็อยู่ๆก็อยากจะมาเที่ยวbrownsugar ก็ ต้อนรับกัน ยุ่งกันไปหมดเลยไม่นึกว่า ระดับกษัตริย์อย่างอุตส่าห์มาเที่ยวร้านเราอะฮะ รูปของพระองค์ยังติดอยู่ด้านร้านอยู่ อันนั้นเป็นเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ สวีเดนนี่ ก็มาเป็นการสวดพระองค์ รูปท่านไม่ให้ถ่ายก็เลยเก็บไว้เป็นสวดพระองค์ก็ อย่าไปเอ่ยพระนามท่านเลยนะ สองคนส่วนดาราแจ๊ส นี่ผมก็นับไม่ถ้วนเลยนะที่มาเยี่ยมเยือนร้านเราแล้วก็ถ่ายรูปไว้ฝากซีดีไว้ก็เอามาแปะตามร้านเนี่ยมากที่สุด ตั้งแต่แลรี่คาตันมาเลยแลรี่คาตันมาสไปโรไจล่าเอ่ย แกกอรี่ไฮเอ่ยวิลเลียมเดโฟเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ มากัน พอดีเราทำหนังฝรั่งด้วย พอทำหนังฝรั่ง วันหยุดมันหรือเวลาเลิกงานมันก็มาที่ ร้านอยู่ที่ลุมพินีนะฮะ production house ตอนนั้นก็อยู่ทำกับเพนนีฟิล์ม พี่เพนนีก็อยู่แถวซอยหลังสวนอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ร้านดังขึ้นไปอีกเลยไม่รู้จะว่ายังไง ตอนนั้นก็ ถึงขนาดที่ต้องหยุดรับงาน ทำหนังเนี่ยไประยะหนึ่ง เพราะว่าที่ร้านยุ่งมาก ยุ่งมากเราเจอกันคลิปหน้าครับโย่